อยากทราบวิธีเข้าถึงจิตแบบง่ายๆค่ะ แบบคนอยู่กับครอบครัว เพื่อหาทางพ้นทุกข์ให้ได้ในชาตินี้ค่ะ
พวกเรา พวกเราทั้งหลายคือจิต พวกเราจงรู้ไว้เลยนะว่าพวกเราทั้งหลายคือจิต พวกเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลย พวกเราได้สร้างอาการปรุงแต่ง ซึ่งเรียกว่าจิตตสังขาร พวกเราได้สร้างเสียงเนี้ยเป็นเครื่องมือปรุงแต่ง สร้างมโนภาพการนึกเป็นเครื่องมือปรุงแต่ง สร้างอารมณ์เป็นเครื่องมือปรุงแต่ง สร้างอาการรู้ความทรงจำเป็นเครื่องมือปรุงแต่ง แล้วพวกเราก็มาเหนี่ยวนำยึดถือปรุงแต่งให้ค่าว่านี่คือร่างกายเราต่อ และทุกสิ่งเป็นเราเป็นของของเรา ให้ค่าว่าเราเป็นหญิงเป็นชาย นี่คือครอบครัวเรา นี่คือของของเรา บ้านรถ สามีบุตรพ่อแม่เป็นเราเป็นของของเรา พวกเราสามารถที่จะรู้แจ้งจิตได้หมด ไม่เกี่ยวกับอยู่ในเพศใด จะเป็นเด็กคนแก่คนพิการผู้หญิงผู้ชาย ทุกลัทธิทุกศาสนาทุกชนชาติเชื้อชาติ สามารถรู้แจ้งจิตได้หมดทุกคน พวกเราเพียงแต่เข้าใจความข้อนี้ พวกเราคือจิต คือธาตุชีวิตที่ว่างใสบริสุทธิ์มากๆอยู่แล้ว พวกเราเพียงแต่เห็นให้ได้ว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เราคิดกันอยู่เนี่ย รู้ไหมว่ามันมีขึ้นมาเพราะเราคิดกันเราเอง พวกเราจะมีครอบครัวก็บรรลุได้ พวกเราจะอยู่ในสถานะใดบรรลุทำได้ทั้งสิ้น พวกเราคือจิต แต่พวกเราแค่ไม่รู้จักจิต พวกเราอย่าสำคัญว่าตัวเองเป็นมนุษย์เด็ดขาด จงอย่าสำคัญว่าความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เป็นเราเด็ดขาด พวกเราจงสำคัญอยู่เสมอว่า พวกเราคือชีวิตที่ไม่ได้มีรูปร่าง เป็นธาตุบริสุทธิ์ที่ใสมากๆ พวกเราแค่มาอาศัยเสียงไว้สื่อสาร มาอาศัยมโนภาพไว้นึกไว้สื่อสาร มาอาศัยอารมณ์ไว้ปรุง เพื่อสื่อสาร เรามาอาศัยความจำ มาอาศัยอาการรู้ก็เพื่อสื่อสารเฉยๆ อาศัยร่างกายเป็นภาชนะเพื่อจะได้มาปรุงแต่งสิ่งเหล่านี้ มารู้แจ้งจิตเฉยๆ เราอาศัยสิ่งเหล่านี้เพื่อทิ้ง เราไม่ได้มาอาศัยเพื่อหลงจมยึด เราอาศัยเพื่อทิ้ง เสียงที่พระอาจารย์พูดอยู่นี้ อาศัยเพื่อทิ้ง ใครเห็นได้บ้างว่าเสียงที่พูดนี้ มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง จับต้องก็ไม่ได้ใครเห็นได้บ้าง ใครเห็นตรงนี้ได้บ้างว่าเสียงที่พูดอยู่ตลอดเวลาที่พวกเราคิดกันอยู่ตลอดเวลาเสียงนี่แหละที่มันให้ค่ากับทุกสรรพสิ่ง เสียงนี้บอกว่านั่นคือ สัตว์ แต่สิ่งนั้นเขาไม่ได้พูด เสียงที่มันคิดอยู่ในใจตลอดเวลาเนี่ยมันมองไปปุ๊บมันคิดทันทีเลยให้ค่าว่านั่นคือแมลงป่อง สิ่งนั้นเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นอะไร รู้สิ่งใดก็แล้วแต่นะ ความคิดจะเข้าไปให้ค่าทันทีเลย ธรรมชาติของจิตพวกเรามันมีอาการรับรู้ มันจะรู้ทุกอย่างเลยเป็นปกติของมัน เมื่อมีภาพมากระทบมันจะ รู้ทันทีเมื่อมีเสียงมากระทบ มันจะรับรู้ทันทีเมื่อมีกลิ่นรสสัมผัสมากระทบมันจะรับรู้ทันทีแล้วมันจะคิดทันทีเช่นกันว่า สิ่งที่กระทบนั้นคืออะไร อาการปรุงแต่งเหล่านี้อาการคิดอาการรับรู้เป็นธรรมชาติที่พวกเราอาศัยมัน เพื่อจะไว้เรียนรู้ เราอาศัยเครื่องมือเหล่านี้เพื่อไว้ใช้เรียนรู้ทุกอย่าง และเพื่อจะได้ทวนกระแสมาเรียนรู้ว่าเราคือจิต เป้าหมายสูงสุดคือ เครื่องมือที่เราอาศัยอยู่นี้ มีไว้เพื่อจะเห็นว่า ทุกสรรพสิ่งไม่ใช่จิต เพื่อจะให้พวกเราได้รู้แจ้งว่าพวกเราคือจิตคือชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง ตอนนี้พวกเราหลงยึด เครื่องมือเหล่านี้ว่าเราเป็นมนุษย์ พวกเราหลงยึดเสียงที่สื่อสารกันนี้ พวกเราอาศัยเสียงนี่แหละที่มันคิดอยู่ตลอดเวลานี่แหละ ให้ค่าสิ่งนั้นว่า เป็นหมู เป็นไก่ สิ่งนั้นเขาไม่ได้พูดนะ พวกเราให้ค่าสิ่งนี้ว่ากำแพง สิ่งนี้เขาไม่ได้พูดนะ ให้ค่าสิ่งนี้ว่าวัด พวกเราลองเอามือไปจับดูมันมีอะไรที่บอกว่าเป็นวัด มันก็มีแต่ปูน มีต้นไม้มันเป็นวัดตรงไหนต้นไม้เนี่ย พวกเราให้ค่าสิ่งนี้ว่าวัดใช่ไหม ลองเอามือไปจับดูสิเขาไม่ได้พูดว่าเขาเป็นอะไร ปูนก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวัดดินก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวัด เหล็กไม้ มันไม่มีอะไรบอกว่าเป็นวัดเลยแต่พวกเราสมมุติกันด้วยภาษาว่านี่คือวัดถูกไหม พวกเรากำลังเล่นอยู่กับความคิดปรุงแต่งรู้ไหม พวกเราลืมไปแล้วหรือว่าพวกเรากำลังอาศัยภาษาสมมุตินี้ ให้ค่ากับทุกสิ่ง ให้ชื่อกับทุกสิ่ง แต่พวกเราดันยึดไปแล้วว่ามันคือวัดจริงๆ ทั้งๆที่ ทุกสรรพสิ่งเนี่ย มันก็มีแต่ดิน มีแต่ปูน มีแต่ไม้ มีแต่ เหล็ก มีแต่ น้ำ มีแต่ ดินน้ำไฟลม มันมีอะไรบ่งบอกว่าเป็นอะไร ทุกอย่าง จึงมีขึ้นมาได้เพราะพวกเราคิดนี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงได้บอกพวกเราว่า อวิชชาเพราะความไม่รู้ ปัจจยาสังขารา จิตที่ไม่รู้จึงปรุงแต่ง พวกเราลืมไปว่าพวกเราคือจิต ที่ต้องการความรู้ พวกเราต้องการความรู้ พวกเราจึงได้สร้างเครื่องมือขึ้นมามาไว้ปรุงแต่ง ถ้าพวกเราเข้าใจแบบนี้ พวกเราจะรู้เลยว่า เอ้า ทางนั้นเสียงที่เราใช้อยู่ตลอดเนี่ย นี่เหรอที่มันสร้างเรื่องทุกอย่าง ใช่ ที่รับรู้อยู่นี่ก็เป็นเครื่องมือ เราไม่ใช่อาการเหล่านี้ และเราก็ไม่ใช่มนุษย์ด้วย เพราะเสียงนี้ที่บอกว่า ร่างกายนี้คือแขนขา ก็เสียงนี่แหละบอกอะ ไอ้ความคิดที่เราคิดตลอดเวลานี่แหละที่บอกว่านี่คือแขนซ้าย ลองมองดูสิ มันก็ไม่ได้พูดว่าเป็นแขนซ้าย ก็ความคิดนี่แหละที่บอกว่านี่คือพ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้อง ก็ความคิดนี่แหละที่บอกว่าคนนั้นดีคนนั้นชั่ว ก็ความคิดนี่บอกนี่แหละที่บอกว่านี่คือบุญนี่คือบาป มีแต่ความคิดทั้งนั้นเลยที่ให้ค่ากับทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาคอยสอนเราบอกเราพาเราไหลไปกับ การปรุงแต่งนี้ตลอด แต่พวกเราเคยสังเกต และเห็นความคิดที่ตัวเองคิดไหม ที่พระอาจารย์อ้าปากพูดอยู่เนี่ยนี่คือความคิด พวกเราเพียงแต่เห็นให้ได้เหรอว่าไอ้เสียงที่พูดอยู่นี้คิดอยู่นี้นี่แหละที่มันให้ค่าทุกอย่างเลยอ่ะ เราเหมือนกับว่า พวกเราคือธาตุบริสุทธิ์เนาะ แต่พวกเรากลับมาอาศัยคลื่นเสียง เพื่อจะได้ให้คลื่นเสียงนี้ปรุงแต่งให้ค่ากับทุกอย่าง เพื่อเราจะได้เกาะเพื่อเรียนรู้เหมือนอุปมาเหมือนกับพวกเราเป็นปลิงอ่ะ ปลิงตัวนี้เนี่ยมันต้องคอยดูดเลือด กับ คนหรือสัตว์ เพราะงั้นจึงต้องเกาะคนเกาะสัตว์เพื่อจะไปกับเขา เขาจะพาเราไปไหนก็ได้ แต่เราจะดูดกินเขาให้หมดเลย <laughs> นึกออกไหม เราจะเรียนรู้ทุกอย่างด้วยการเกาะเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นึกออกไหม จิต เกาะ ความคิด มันเกาะความคิด มันส่งกระแสไปเกาะความคิด เกาะอาการรู้ เกาะมโนภาพ เกาะความทรงจำ เกาะอารมณ์ มันเกาะอาการปรุงแต่งนี้ เพื่อจะได้ปรุงแต่งเรียนรู้ จนจิตที่ไม่รู้นี้จิตที่โง่เขลาของพวกเรานี้กลับหลงยึดจริงๆว่าเราเป็นความคิดนึกอารมณ์ อาการรู้ เราเชื่อจริงๆว่าเราเป็นอาการเหล่านี้จริงๆแล้วไม่พอเราไหลไปกับมันยึดต่อว่าเราเป็นมนุษย์อีก โดยอาศัยเสียงนี้มาบอกว่าเราเป็นมนุษย์เราเป็นผู้หญิงผู้ชายมีชื่อมีนามสกุลทั้งทั้งที่ จิตของพวกเราเป็นมนุษย์ไม่ได้ และจิตของพวกเรา เป็นคนไม่ได้ จิตของพวกเราเป็นเสียงก็ไม่ได้เป็นมโนภาพอารมณ์อาการรู้ก็ไม่ได้ เพราะจิตมันเป็นธาตุที่บริสุทธิ์ มันไม่สามารถเป็นอาการปรุงแต่งใดๆได้ และอาการปรุงแต่งไม่สามารถปรุงแต่งจิตได้ด้วย มันเหมือนกับว่ามันอยู่คนละมิติกันเลยอ่ะ จิตเป็นธาตุต้นกำเนิดที่ไม่มีมิติได้สร้างความคิดนึกอารมณ์อาการรู้ซึ่งเป็นมิติปรุงแต่งเรียกว่านามธาตุเรียกว่ากายละเอียด ไม่พอปรุงแต่งยึดถือ กายหยาบซึ่งเป็นสามมิติอีก เห็นไหมว่าจิตเป็นธาตุต้นกำเนิดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมิติแห่งรูปและนามเลย พวกเรา เพียงแต่ทวนกระแสมาตื่นรู้ แล้วเห็นให้ได้ว่าที่คิดอยู่ตอนนี้ เน้นความคิดเป็นหลักเลยนะ เพียงแต่เห็นให้ได้ว่าที่เราคิดอยู่นี่แหละ เนี่ยที่มันพูดอยู่เนี่ยมันคิดนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเช่นคิดว่า เดี๋ยวจะต้องไปซ่อมรถนะเนี่ยรถเสีย เนี่ยมันคิดว่าจะไปซ่อมรถรถเสีย เห็นความคิดนี่มันคิดในใจนะขณะที่กำลังกินข้าวอยู่เนี่ยกินข้าวอยู่กับครอบครัวเนี่ยมันคิดขึ้นมาในใจนะ เดี๋ยว ต้องเอารถไปซ่อมซะหน่อยละมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มันเสียเป็นไรไม่รู้สตาร์ทไม่ติดเลยเดี๋ยวต้องเอาขึ้นรถกระบะวิ่งไปให้ร้านเขาดูให้ เดี๋ยวจะต้องได้ใช้รถแล้วนี่คิดแบบนี้นะนี่คือคิดนะ แต่พอคิดปุ๊บ ปรากฏว่าฝนตกหนักเลย ฝนก็ตกหนัก คิดขึ้นมาใหม่เอ้า ฝนตกหนักอย่างนี้ก็รถไปซ่อมไม่ได้สิ อู้ยทำไงดีเนี่ย ตกนานไหมเนี่ยเนี่ยมันคิดอีกในใจอีกนะ นี่คือความคิดที่มันคิดเป็นปกติแต่เราเห็นไหมว่าเนี่ย ความคิดเนี่ยที่มันกำลังสร้างเรื่องราว พวกเราย้อนกลับมานะ จิตมันไม่มีรูปร่างนะเป็นธาตุใสบริสุทธิ์นะ แต่จิตมันเชื่อว่ามันเป็นมนุษย์นั่งกินข้าวไม่พอจิตมันเชื่อว่ามันจะต้องเอารถไปซ่อม จิตมันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้พวกเราเข้าใจไหม จิต มันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะ แต่จิตกำลังเข้าใจว่า รถมอเตอร์ไซค์เสียต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ไปซ่อม รู้ไหม ประหนึ่งกับว่าจิตมันเชื่อว่ามันขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้จริงๆไม่พอจิตมันบอกว่าฝนตกโอ้ยเอารถไปซ่อมไม่ได้แล้ว จิตมันเชื่อว่าฝนตกจะทำให้มันเอารถไปซ่อมไม่ได้ จิตมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฝน พวกเราเข้าใจไหม ธาตุใสๆบริสุทธิ์เนี่ย มันไม่มีอะไรทำอะไรธาตุบริสุทธิ์นี้ได้เหมือนความว่างๆใสๆที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย ความว่างๆใสๆที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย ฝนตกลงมาเป็นหาเลยก็ตามนะเป็นหาเป็นหกเป็นเจ็ดก็ตามนะ ฝนมันทำอะไรความว่างๆไม่ได้พวกเราเข้าใจไหม แม้แต่โยนระเบิดปรมาณูใส่เข้าไปในอากาศเนี่ยระเบิดทำลายทุกอย่างนะ แต่รู้ไหมความว่างๆที่อยู่ตรงเนี้ย มันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะมันไม่เคลื่อนเลยอ่ะ เห็นไหมพวกเราเข้าใจคนละมิติไหม จิตพวกเราเป็นธาตุต้นกำเนิดที่ไม่มีมิติ ส่วนนามและรูปเขามีมิติ นามเป็นมิติแห่งกายละเอียดรูปเป็นมิติแห่งกายหยาบเข้าใจไหม สิ่งเหล่านี้เป็นอาการ ที่ผวยพุ่งออกมาจากจิตทั้งสิ้นปรากฏแล้วก็สลายปรากฏแล้วก็สลาย พวกเราเพียงแต่เข้าใจแบบนี้ฟังเทปพระอาจารย์มากๆแล้วเข้าใจให้ได้ว่าการปฏิบัติธรรมคือการที่เข้าใจจิต แล้วสังเกตดูว่าอาการที่เราคิดอยู่เนี่ยไอเสียงที่พูดอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เราได้ไง มันเป็นอนัตตาได้ยังไง ดังที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเรา พระพุทธเจ้าได้รู้แจ้งจิตแล้ว ท่านจึงได้สอนพวกเราว่ารูปและนามไม่ใช่เรานะ มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอก มันเป็นรูปก็อยู่ในสามมิติส่วนนามก็เป็นมิติแห่งกายละเอียดเรียกว่ามิติที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงอาการที่ผวยพุ่งออกมาจากจิตแล้วก็สลาย พระอาจารย์เอง พอได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าพระอาจารย์ก็มาพิสูจน์ พวกเราก็เช่นเดียวกันจงพิสูจน์ พระพุทธเจ้าบอกว่าเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง ให้น้อมเข้ามาสู่จิตพิจารณาความรู้นี้ ยังให้รู้แจ้งตามให้ได้ แล้วเราจะรู้ได้เองเป็นปัจจตังของพวกเราเองว่า อ๋อทุกอย่างรูปมันมีขึ้นมาได้เพราะเราคิดเหรอเนี่ย เราให้ค่าว่าสิ่งนี้คือโลกอ๋อทั้งหมดเราคิดนี่ เสียงเนี่ยให้ค่าว่านี่คือพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลานเอ้าเราคิดเหรอ เข้าใจไหมจิตมีครอบครัวไม่ได้จิตมีรูปร่างไม่ได้จิตมีพ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้องก็ไม่ได้ เข้าใจไหม จิตขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ เข้าใจไหมจิตกลัวฝนไม่ได้ <laughs> เข้าใจนะ แต่พวกเรากลับเชื่อว่าพวกเราเป็นมนุษย์ นี่คือมิจฉาทิฏฐินี่คือความเห็นผิด เมื่อจิตพวกเรา ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ กลับไปหลงยึดนามและรูปว่าตัวเองเป็นมนุษย์ จึงต้องมาให้ความรู้ให้ปัญญาแก่พวกเรา ให้พวกเราได้เข้าใจใหม่ ได้เปลี่ยนวิถีจิต ได้ซึมซับองค์ความรู้เหมือนที่พระพุทธเจ้าได้ถ่ายทอดโดยการแสดงธรรมให้ฟัง พวกเราแค่ฟังเทปพระอาจารย์แล้วอย่างตามให้ดี ว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มีขึ้นมาเพราะเราคิดกันเราเอง เรียกว่าจิตมันอาศัยจิตตสังขารปรุงแต่ง เข้าใจนะ ดังบาลีกล่าวไว้ว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะจิตไม่รู้จึงปรุงแต่งเข้าใจนะ วิธีแก้ก็แค่รู้ซะ ตื่นรู้ซะรู้ถึงการปรุงแต่งนี้ซะ เพียงแค่พวกเราตื่นรู้เห็นการปรุงแต่งเห็นเสียงที่มันพูดเห็นมโนภาพที่มันนึกเห็นอารมณ์ที่มันปรากฏทั้งหมดนี้มันปรากฏสลายของมันเอง เพียงแต่พวกเราเห็นอาการเหล่านี้ปรากฏแล้วมันสลายเอง แม้แต่ที่รู้อยู่ตอนนี้ได้ยินเสียงอยู่นี้มันก็รู้เองสลายเอง เห็นได้แบบนี้แหละ จิตจะคลายตัวออกจากจิตตสังขารพวกเราจะรู้สึกเบาโล่งเลยถ้าเราเห็นความคิดว่ามันสร้างเรื่องทุกอย่าง พวกเราจะสูญเสียความรู้ทุกอย่างที่เราเคยยึดมาว่าเราเป็นมนุษย์ อุปมาเช่น พอพวกเรา เนี่ยนั่งกินข้าวแล้วเรา คิดว่าจะเอารถไปซ่อม ปรากฏว่าฝนตกลงมาอย่างหนักเราก็คิดขึ้นมาในใจต่อโอ้ยฝนตกเอารถไปซ่อมไม่ได้ ถ้าเราเห็นว่าเราคิดแบบนี้ เฮ้ยฝนตกนี่ แบบนี้เอารถไปซ่อมไม่ได้เนี่ยถ้าเราเห็นมันพูดแบบนี้ในใจ มันเกิดความรู้ปิ้งขึ้นมาเอ้า เฮ้ยทั้งหมดนี่คือความคิดเหรอ นี่แหละการปฏิบัติธรรม พวกเราอยู่ไหนก็ปฏิบัติได้ ขณะที่เราฟังธรรมพระอาจารย์นี่คือปริยัติแล้ว ขณะที่เราเห็นว่าเรากำลังคิดนี่คือปฏิบัติ แล้วเกิดความเข้าใจปิ๊งโพล่งขึ้นมาว่าเอ้าความคิด โอ้ความคิดนี่เองที่มันให้ค่าทุกอย่างว่าฝนตกทั้งๆที่สิ่งนั้นมันไม่ได้พูดว่ามันเป็นอะไรแต่เราคิดเอาเองเหรอว่าสิ่งนั้นคือฝนตก น้ำตาไหลโพล่งเลยมันเหมือนกับว่าความรู้ที่เราเคยเข้าใจมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเอาทั้งหมดเราคิดเอาเองหมดเลยเหรอว่าเราเป็นมนุษย์ทั้งนั้น มันจะเกิดความรู้แบบนี้ น้ำตาไหลเลยโล่งขึ้นมาเลยมันจะหลุดออกมาเบาโล่งเลยนะ นี่คือจิตที่มันคลายออกจากจิตตสังขาร ด้วยการตื่นรู้ การตื่นรู้นี่แหละเรียกว่า มหาสติปัฏฐานสูตร การเห็นความคิดนี้นี่คือเรียกว่าการตื่นรู้ดูจิตนั่นเองเข้าใจนะ ใครก็ตามที่ตื่นรู้อยู่ภายในเห็นอาการเหล่านี้ มันทำงานเองมันไม่ใช่เรา เรียกว่าเห็นอนัตตาธรรม ตรงนี้แหละที่ทำให้จิตเกิดการบรรลุธรรม เข้าใจนะนี่คือหลักสติปัฏฐาน อานิสงส์ของผู้ที่ตื่นรู้และเห็นความจริงอย่างนี้ได้ ไม่เกิดล้านเปอร์เซ็นต์ ในชาตินี้ และไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนด้วยพระอาจารย์บอกว่าใครก็ตามที่ฟังธรรมพระอาจารย์นะ ฟังธรรมตั้งสัจจะทำความเข้าใจจิตตื่นรู้แบบนี้นี่คือปริยัติปฏิบัติไปเรียบร้อยมันจะเกิดปฏิเวทอันเกิดจากการที่เข้าใจมันว่ามันไม่ใช่เราหรอกเสียงที่พูดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เสียงเราหรอก มันเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มัน ปรากฏแล้วไร้ค่าอยู่ตลอดเลยเสียงเนี่ย มันปรากฏแล้วมันก็หายไปอ่ะ ใครเห็นได้บ้าง เห็นไหม มันปรากฏ แล้วมันก็หาย การปรากฏไม่มีตัวตน การหายก็ไม่มีตัวตน มันจะปรากฏหรือมันจะหายไป มันก็ไร้ค่า สำหรับจิตที่ตื่นรู้ เพียงแค่พวกเราตื่นและเข้าใจธรรมชาติปรุงแต่ง จิตจะคลายตัวออกจากจิตตสังขาร จะเกิดการบรรลุธรรม รู้แจ้งจิตขึ้นมาเลยพวกเราจะรู้ว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์นี้เอง พวกเราจะน้ำตาร่วงพวกเราจะเบาโล่งเลยพวกเราจะรู้ว่า ไม่เกิดเป็นแบบนี้นี่เอง นี่แหละคือการปฏิบัติธรรม นี่แหละคือการรู้แจ้งจิต ในขณะที่พวกเราใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของพวกเรา ปฏิบัติได้ตลอดเวลานะ ด้วยการแค่เห็น ว่ามันคิดและเห็นว่ามันรู้ของมันเองด้วย เข้าใจนะและจงเข้าใจลงไปลึกๆเสมอว่า จิตเป็นมนุษย์ไม่ได้ พวกเราไม่ใช่มนุษย์ และพวกเราก็ไม่ใช่เสียงนี้ด้วย และพวกเราก็ไม่ใช่อาการที่รู้อยู่นี้ด้วย พวกเราคือ ชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง ใสบริสุทธิ์มากกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับ จักรวาลธาตุเลย นะจงแจ้งให้ได้